กราบสบายดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กับข่อยแก่คือเก่า Laos Channel อีกแล้วมื้อนี้ก็บ่แม่นว่ามา reaction เพลงเนาะแต่จะมาบอกข่าวหรือว่าเปิดวาร์ปบรรดายูทูบเบอร์คนดังต่างๆเนาะซึ่งช่วงนี้ก็ <coughs> บ่ได้มาเฮ็ด reaction เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มีคลิปพิเศษว่าง่ายๆคือคลิปพิเศษ จะมาเปิดวาร์ปบ่าว ดีเจจอนรีมิกเนาะซึ่งเราก็เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบว่าสายบันเทิงเนาะเราเป็นนักรีมิกดนตรีรีมิกเพลงเป็นเพลงแดนมันๆไวๆให้บรรดาวัยรุ่นวัยรุ่นของเฮาได้ฟังได้เบิ่งซึ่งแน่นอนเนาะ <coughs> ทุกๆคนเนาะก็อาจจะเคยเห็นเคยหูจักใน YouTube มาแล้วเนาะหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเออถ้าเปิดเพลงแดนขึ้นมาเนาะทีหนึ่งเลยท่านท่านจะเห็นเลยถ้าเขียนไปในเพลงแดนบ่ว่าจะเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทยเนาะแน่นอนเลยท่านจะต้องเคยเห็นผ่านๆตาแน่นอนนั่นก็คือช่องของบ่าวดีเจจอนซึ่งผู้ติดตามตอนนี้ก็สองล้านกว่าแล้วเนาะซึ่ง ดีเจจอนเนี่ยเราเป็นคนลาวเนาะและก็หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้เนาะว่าเฮ้ยดีเจจอนเป็นไผดีเจจอนนี่เราเป็นไผเนาะเป็นหยังเนาะรีมิกเพลงมานี่ถือว่าสุดยอดมันแล้วก็ม่วนคักแต่บ่แต่เชื่อหลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่าตัวจริงเสียงจริงของดีเจจอนนี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเราเป็นไผกันแน่เนาะมื้อนี้ข้อยก็จะมาเปิดวาร์ปเปิดเฟซเปิด <coughs> รูปตัวจริงของบ่าวดีเจจอนให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะโอเคบ่เว้าหยังหลายเนาะเฮาไปเบิ่งแล้วก็จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะแล้วก็เพื่อสิได้รับข่าวสารดีๆแล้วก็เพื่อจะได้เบิ่งการ reaction เพลงแล้วก็ข่าวสารต่างๆ มาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจังไดก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อโอเคบ่เว้าหยังหลายเฮาไปเบิ่งกันเลยว่าดีเจจอนคนนี้ลาวเป็นไผโอเคไปเลย